ครับสวัสดีเสาร์วันที่สี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งละเอียด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางคอกกันครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางคอกก็มาจัดโปรเล่หลังขึ้นกำไรให้ลูกค้าเลยครับพี่น้องครับเปิดราคาต่ำทุนเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ทองสองแม่เด้อครับพี่น้องเอาแม่ขาวนี่ก่อนครับ เป็นแม่ทองลูกตัวที่สองทองพอบามันมาเด้อครับพี่น้องครับตัวเศร้าทองเรียบร้อยแล้วทองสี่เดือนครับพี่น้องครับ กับความสูงร้อยสี่สิบบวกลบเด้อครับตัวนี้ครับหนังหนาสายใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้ทางคอกเปิดอยู่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับ มีตำหนิหน่อยหนึ่งงัวเคยเป็นลำปีมา หายแล้วครับพี่น้องครับทำวัคซีนฉีดยาเรียบร้อยครับประกันทางคอกประกันให้เอาไปเลี้ยงบ่กลับมาเป็นอีกแน่นอนครับ ประกันทองให้สี่เดือนนะครับพี่น้องครับกับงัวสูงร้อยสี่สิบบวกลบเปิดสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ หาใส่อีกบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่เงินจะจัดครับ มันถ่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับแม่เหลืองนี่เป็นแม่สาวทองแรกเด้อครับพี่น้องครับ แม่เหลืองแดงแม่ข้าวเปลือกเป็นแม่สาวทองแรกทองพอพอว่ามันมากันครับพี่น้องอายุขั้น สามเดือนนะครับพี่น้องตรวจสาวทองเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับแม่นี่ทางคอกเปิดสามหมื่นนะครับพี่น้องครับ สามหมื่นครับ นี่ครับพี่น้องเห็นกันชัดๆครับ กหาไงครับพี่น้องครับ หายากครับงัวทองใส่นี่ครับความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบด้วยครับตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้ายกสองตัวทางคอกคิดห้าหมื่นเก้าพันต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับยกสองตัวห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ถ้าแยกแม่ขาวสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แม่เหลืองนี่สามหมื่นเพียงครับ ประกันทองให้ทุกแม่นะครับพี่น้องครับประกันทองให้ทุกแม่ เราทางคอก็ยังจัดส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตร เก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำงัวบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางครับ สำหรับท่านใดเกษตรกรท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมได้ครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดกะตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถ้ามักก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับมักก็จังโทรมาสั่งปิดครับ กฎกติกาของทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องห้ามโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับ มักอีหลีสั่งปิดมาครับมักอีหลีต่อมาครับ เพราะว่า ถ้าพี่น้องโทรให้ไปส่งเราบ่เอานี่เกิดความเสียหายแน่นอนครับพี่น้อง ทางข้อขาดทุนแน่นอนครับเพราะว่างัวเป็นงัวส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเราก็ขายงัวบ่เกินตัวงัวแน่นอนครับพี่น้องคุ้มค่าแน่นอนครับ นี่ครับงัวทอง ใส่กลางๆเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลางผ้าบามันมาเลยเด้อครับพี่น้องครับมีน้ำมีเรื่องทุกตัวครับ นี่ครับ ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับแม่ขาวนี่ท้องลูกตัวที่สองท้องสี่เดือนตัวเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับ ตำนี้ก็เคยเป็นลำปีมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ว่าเศร้าเราทางคอกับประกันให้ครับพี่น้อง มันใจได้แน่นอนประกันขึ้นมาเป็นอีกแน่นอนครับเป็นน้อยเดียวครับเอาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับเอาไปต่อยังได้สบายครับงวดสูงร้อยสี่สิบบวกลบสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ นี่ครับ แม่เหลืองนี่ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังหนาสายใหญ่ครับ ท้องสามเดือนครับ ประกันท้องให้สามเดือนแม่นี่สามหมื่นนะครับพี่น้อง สามหมื่นเพียงเพียงส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับพี่น้องครับพอเปิดราคาต่ำทุนครับพี่น้อง ทยกสองแม่หาหมื่นเก้าต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับกฎกติกาของทางคอกอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันครับ มักอีหลีกับจังสั่งปิดมักอีหลีกับจังต่อได้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมได้ย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่งครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับพี่น้อง สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับมีงัวทางเลือกมาลงเกือบทุกมือครับช่วงนี้พายุเข้าทางคอกก็ท่านได้ซื้องัวเข้ามาหลายเป็นไดครับพี่น้องครับเพราะว่าฝนตกเกือบทุกมือครับ นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ